สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1191 ถังซวน ไสหัวออกมา เสียงที่สะท้อนดังก้องไปทั่วลัทธิบูชาไฟจนทำให้คนของลัทธิบูชาไฟทั้งหลายอดไม่ได้ที่จะหนาวสถานจับไขสันหลังนั้นแน่นอนว่ามันย่อมทำให้ทั้งลัทธิบูชาไฟถึงกับตื่นตัวขึ้นมาครั้งใหญ่ ถังซวนเป็นใคร นั่นคือนามของเจ้าลัทธิบูชาไฟผู้ที่ด่านพลังบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนพลังฝีมือติดอยู่ใน4อันดับแรกของรายนามยอดเซียน ทว่าวันนี้ไม่ทราบเป็นผู้ใดกันแน่ไม่เพียงแต่จะหาญกล้าบุกเข้ามาในลัทธิบูชาไฟอย่างอุกอาจเท่านั้นยังถึงขั้นตะโกนสั่งให้เจ้าลัทธิของพวกมันไสหัวออกมา นี่มันต้องโอหังถึงขั้นไหน เจ้าบ้านนั่นมันเป็นผู้ใดกันแน่มันเบื่อชีวิตแล้วหรือไร ถึงได้หาญกล้าท้าทายท่านเจ้าลัทธิเราแบบนี้ ไม่นานวาจาทำนองดังกล่าวก็ดังระงมไปทั่วลัทธิบูชาไฟ ด้วยพลังฝีมือของท่านเจ้าลัทธิยามนี้เว้นก็แต่อันดับหนึ่งในรายนามยอดเซียนอย่างเนี่ยหวูเทียนมาเองต่อให้เป็นมหาปุโรหิตของลัทธิชะตาฟ้าหรืออาวุโสสูงสุดของลัทธิอารามทมิฬก็ไม่กล้ามาวางท่าโอหังเช่นนี้ในลัทธิบูชาไฟเรา หลายคนรู้สึกว่าเรื่องราวมันน่าเหลือเชื่อนัก ไม่รู้ว่ามันเป็นผู้ใดแต่ท่าทางคงอยากตายแล้วจริงๆหลายคนยังพากันคิดไปว่าผู้ที่มาตะโกนเสียงดังไม่พ้นต้องมีปัญหาชีวิตจนคิดอยากตายแน่แท้ เพียงแค่ว่าหลังเสียงตะโกนด้วยความถือดีดังกล่าวดังก้องไปสักพักไม่นานก็มีบางคนเอะใจ นี่ว่าแต่พวกเจ้าไม่คิดว่าน้ำเสียงนี้มันฟังคุ้นๆหูกันหรือไรไฉนข้าฟังแล้วมันคุ้นหูนักเล่า และผู้ที่เอะใจนั้นก็เป็นอดีตคนของแท่นบูชาเต่าทมิฬหนึ่งในสี่แท่นบูชาจตุรลักษณ์ของลัทธิบูชาไฟทว่าบัดนี้ได้เลื่อนชั้นเป็นศิษย์ฝ่ายในเรียบร้อยจนได้เข้ามาอยู่ในเกาะศักดิ์สิทธิ์ หลายคนพอได้ยินคำแนะก็เริ่มรู้สึกไปในทำนองเดียวกัน ว่าน้ำเสียงเย่อหยิ่งอหังการเมื่อครู่นั่นมันช่างคุ้นหูดีแท้ราวกับพวกมันเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน มารดามัน ข้านึกออกแล้ว ทว่าทันใดนั้นเองปรากฏร่างศิษย์คนหนึ่งตบหน้าขาตัวเองดังฉาดโพล่งคำอุทานออกมาเสียงดังลั่นจัตุรัสกลางของเกาะศักดิ์สิทธิ์เสียงนี้ไม่ใช่เสียงของท่านผู้พิทักษ์หลิงเทียนหรอกเหรอ อะไรนะเสียงผู้พิทักษ์หลิงเทียนเหรอจริงด้วย ข้าว่าแล้วว่าเคยได้ยินที่ไหน หลายคนเริ่มจดจำได้ ไฉนเป็นผู้พิทักษ์หลิงเทียนไปได้เล่าไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ผู้พิทักษ์หลิงเทียนไม่ควรตะโกนด้วยน้ำเสียงแบบนี้ต่อให้มีปัญหาอะไรกับท่านเจ้าวลัดจริง แต่จะกล้าหยิ่งยโสกับท่านเจ้าแบบนั้นเหรอ นั่นสิข้าว่าเพียงแค่เสียงฟังคล้ายๆกันเท่านั้นมิน่าใช่ผู้พิทักษ์หลิงเทียนหรอก ใต้ล่ามากพิสดารไม่รู้จบผู้คนหน้าเหมือนยังมีไหนเลยยังมีเสียงคล้ายมีได้ ถึงแม้หลายๆคนในลัทธิบูชาไฟจะฟังได้ว่าเสียงตะโกนอย่างโอหังนั่นเหมือนเสียงต้นหลิงเทียนหากแต่ทั้งหมดคิดว่าคงละไม้คล้ายกันเพียงเสียงเท่านั้น อีกทั้งพวกมันยังฟังออกชัดเจน ว่าเสียงหยิ่งยโสโอหังที่ตะโกนลั่นนั่นเสมือนคนที่มีความแค้นกับเจ้าลัทธิของพวกมัน ฟุบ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  หลังจากต้วนหลิงเทียนตะโกนออกไปได้ไม่ทันไรเหนือฟ้าพลันบังเกิดเสียงแหวกฝ่าสายลมสี่สำเนียงดังขึ้นร่างผู้คนกลุ่มหนึ่งเหินออกมาจากเกาะอื่นๆด้านล่างภายใต้เกาะที่ลอยเด่นสูงสุดประหนึ่งจักรพรรดิ ท่านอาจารย์ หลังจากที่มีผู้คนกลุ่มดังกล่าวปรากฏขึ้น การหรูเยี่ยนที่อยู่ด้านหลังต้วนหลิงเทียนก็อดร้องทักร่างหนึ่งในบรรดาผู้มาใหม่อย่างตื่นเต้นไม่ได้ เป็นอาจารย์ของการหรูเยี่ยนผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟชิงหัว ชายชราในชุดจอมยุทธเรียบง่ายสีเขียวเพิ่งปรากฏตัวได้ไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงศิษย์ส่วนตัวอย่างการหรูเยี่ยนทำให้ใบหน้าชราสถานทันใดยังเผยความตื่นเต้นออกมาให้เห็นเด่นชัด อย่างไรก็ตามใบหน้าตื่นเต้นยินดีเพียงคงอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งลมหายใจมันก็เร่งปรับสีหน้าให้แลดูจริงจังยังส่งเสียงผ่านพลังถึงการหรูเยี่ยนโดยตรงเยี่ยนเอ๋อเจ้าหนีไปก็ดีแล้ว เจ้าจะกลับมาทำอะไรกัน มิรู้หรือไรว่ามันอันตรายเพียงใดที่เจ้าจักย้อนกลับมาแบบนี้ศิษย์ที่โง่เขลานัก เสียงผ่านพลังของชิงหัวมากตำหนิหากแต่ก็ไม่อาจปิดซ่อนความกังวลเป็นที่สุดเอาไว้ได้ หลายปีที่รับการหรูเยี่ยนมาเป็นศิษย์มันย่อมไม่ได้เห็นการหรูเยี่ยนเป็นเพียงแค่ศิษย์เท่านั้นยังรักและเอ็นดูไม่ต่างอะไรจากลูกสาวแท้ๆเช่นนั้นพอเห็นการหรูเยี่ยนกลับมาถึงแม้มันจะยินดีและมีความสุขที่ได้พบหน้าศิษย์ผู้เป็นดั่งลูกสาวแท้ๆอีกครั้งแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะร้อนรนด้วยความกังวลในใจ ครั้งที่แล้วเจ้าลัทธิบูชาไฟได้บีบคั้นให้ผู้พิทักษ์หลิงเทียนจากไปเพราะเรื่องธิดาเทพ อันที่จริงมันกับผู้พิทักษ์อีก3คนก็เห็นต่างเรื่องนี้ด้วยคิดว่าเจ้าลัทธิทำเกินไป เพราะพวกมันล้วนเชื่อมั่นกันว่า ต่อให้ธิดาเทพจะมีความสำคัญกับลัทธิบูชาไฟอย่างไรแต่นั่นก็เป็นแค่คุณค่าเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นไหนเลยจะเทียบกับผู้พิทักษ์ต้นหลิงเทียนที่เป็นดั่งคบไฟที่จะส่องแสงสว่างไสวให้อนาคตของลัทธิบูชาไฟได้ อย่างไรก็ตามพวกมันสัมผัสได้ถึงความเชื่อมั่นอันแรงกล้าต่อชาติกำเนิดของธิดาเทพจากตัวเจ้าลัทธิอย่างถังซวนได้ชัดเจน เจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมันถังซวนนั้นเชื่อสนิทใจว่าธิดาเทพก็คือเทพธิดากลับชาติมาเกิดทำให้ไม่อาจยอมรับเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนมีสัมพันธ์กับธิดาเทพได้ หาไม่แล้ววันนั้นไหนเลยพวกต้วนหลิงเทียนจะถูกบีบคั้นให้หลบหนีไปแบบนั้น ด้วยเหตุนี้พอได้เห็นศิษย์ของมันอย่างการหรูเยี่ยนกลับมาพร้อมต้วนหลิงเทียนผู้พิทักษ์ชิงหัวก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกวิตกกังวลอย่างหนัก ท่านอาจารย์ขอท่านอย่าได้ห่วงไปด้วยมีมันอยู่ทั้งคนข้ามิเป็นอันตรายใดๆแน่ อย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินเสียงผ่านพลังทั้งตำหนิทั้งห่วงใยการหรูเยี่ยนก็ส่ายหัวไปมาอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อนน้ำเสียงยังอ่อนลงราวปลอบประโลม ปลอบใจผู้พิทักษ์ชิงหัวให้ไม่ต้องห่วง ผู้พิทักษ์หลิงเทียน ขณะเดียวกันสายตาของผู้พิทักษ์อีก3คนที่เหินร่างออกมาพร้อมชิงหัวอย่างสื่อเฟิงหงอหวินและเหลิงอิงก็หันไปจับจ้องมองต้วนหลิงเทียนเขม็ง ดูจากสีหน้าแววตาของพวกมันคล้ายไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ ผู้พิทักษ์หลิงเทียนต่อให้พลังฝีมือเจ้ากล้าแข็งจนเป็นรองก็แต่เจ้าลัทธิเพียงหนึ่งเดียวแต่ดูเหมือนว่ายังมิมีคุณสมบัติใช้น้ำเสียงหยิ่งทะนงเช่นนั้นออกมาต่อหน้าเจ้าลัทธิมิใช่หรือ ไม่เพียงเรียกชื่อเจ้าลัทธิห้วนห้วนยังบอกให้ไสหัวออกมาเนี่ยนะ ต่อให้ยังมีฐานะเป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟจนสามารถเพิกเฉยกฎเกณฑ์ต่างๆได้แต่ก็มิได้หมายความว่าอนุญาตให้ท่านมาอาละวาดเอาแต่ใจ ผู้พิทักษ์หลิงเทียน ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว สุดท้ายก็เป็นชิงหัวที่กล่าวทักทายออกมาทำลายบรรยากาศเงียบสงัดแสนอึดอัด ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเบาๆ เขายังคงมีความประทับใจในตัวผู้พิทักษ์ชิงหัวไม่น้อย อีกทั้งอีกฝ่ายยังเป็นอาจารย์ของพี่สาววาแฝดภรรยาเขาในเมื่ออีกฝ่ายกล่าวทักเช่นนี้เขาย่อมไม่อาจเพิกเฉยเป็นธรรมดา ถึงแม้ว่าด้วยพลังฝีมือของเขาตอนนี้ไม่ต้องขยับแม้แต่ปลายนิ้วก็จัดการชิงหัวได้ง่ายๆก็ตามที ผู้พิทักษ์หลิงเทียน ตอนนี้เองเป็นผู้พิทักษ์เหลิงอิงก้าวออกมากล่าวคำกับต้วนหลิงเทียน ถึงแม้ฐานะของเจ้ายังคงเป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟเราจนทำให้เพิกเฉยต่อกฎเกณฑ์ปฏิบัติต่างๆได้มากมาย แต่หากเจ้าถึงขั้นก้าวร้าวกับท่านเจ้าลัทธิและมีให้ความเคารพ เจ้าก็ยังต้องถูกลงโทษตามกฎลัทธิบูชาไฟ เหลิงอิงนั้นเป็นอดีตหัวหน้าของหอคุมกฎถึงแม้ตอนนี้มันจะไม่ค่อยได้ทำหน้าที่หัวหน้าหอคุมกฎแล้วก็ตามแต่มันก็ไม่ยอมให้ต้วนหลิงเทียนมาก้าวร้าวลามปามเจ้าลัทธิบูชาไฟของมันง่ายๆถึงแม้ว่าสื่อเฟิงกับหงอหวินจะไม่ได้กล่าวคำอะไรออกมาแต่ดูจากสีหน้าแววตาทั้งท่าทางแล้วก็เห็นชัดว่าไม่ค่อยพอใจกับการกระทำของต้วนหลิงเทียนเหมือนกัน ถูกลงโทษตามกฎลัทธิบูชาไฟ 55 อย่างไรก็ตาม ต้วนหลิงเทียนอดหัวเราะขึ้นมาไม่ได้เมื่อได้ยินคำของเหลิงอิง ในขณะที่ผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟกำลังสงสัยว่าไฉนอยู่ๆต้วนหลิงเทียนถึงหัวเราะออกมาแบบนี้ ทันใดนั้นสายตาต้วนหลิงเทียนก็แปรเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวเยียบเย็น ครู่ต่อมา วันนี้ข้าต้วนหลิงเทียนขอประกาศไว้ณที่นี้อย่างเป็นทางการว่าตัวข้าได้ออกจากลัทธิบูชาไฟและไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป เสียงกล่าวครั้งนี้ของต้วนหลิงเทียนดังสนั่นไม่ต่างใดจากเสียงตะโกนก่อนหน้ายังแฝงเร้นไปด้วยพลังอันสุดไพศาลจนน้ำเสียงกึกก้องกังวานดังไปทั่วทั้งลัทธิบูชาไฟยังดังไม่ต่างอะไรจากฟ้าร้องในหูของเหล่าศิษย์ลัทธิบูชาไฟทุกคน วันนี้ข้าต้วนหลิงเทียนขอประกาศไว้ณที่นี้อย่างเป็นทางการว่าตัวข้าได้ออกจากลัทธิบูชาไฟและไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป วันนี้ข้าต้วนหลิงเทียนขอประกาศไว้ณที่นี้อย่างเป็นทางการว่าตัวข้าได้ออกจากลัทธิบูชาไฟและไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป พริบตาทั่วทั้งลัทธิบูชาไฟก็เสมือนมีระเบิดลงเพราะฟังจากเสียงที่สนั่นกึกก้องสะท้อนมาคราวนี้ ทุกผู้คนก็สามารถยืนยันได้แทบจะทันที ว่าผู้ที่ออกประกาศดังสนั่นเป็นคนเดียวกับคนที่ตะโกนเรียกหาเจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมันก่อนหน้า ยังเป็นผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟของพวกมันต้วนหลิงเทียน นี่ บ้าหน้าเป็นเสียงของผู้พิทักษ์หลิงเทียนจริงๆหรือเนี่ย เรียกว่าเหล่าศิษย์และอาวุโสของลัทธิบูชาไฟมากมายหลายคนอดไม่ได้ที่จะสับสนงุนงง มิคาดไม่ใช่แค่คล้ายเหมือนหากเจ้าของเสียงโอหังตอนแรกกลับเป็นผู้พิทักษ์หลิงเทียนของพวกมันจริงๆผู้ใดสามารถบอกข้าได้บ้าง ว่าที่แท้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นั่นสิมีผู้ใดรู้บ้างว่าที่แท้มีเรื่องอะไรกันแน่ไฉนผู้พิทักษ์หลิงเทียนถึงเรียกหาท่านจ้านจาวัดด้วยน้ำเสียงก้าวร้าวเช่นนั้นกระทั่งยังประกาศว่าจะออกจากลัทธิบูชาไฟเราและมิเป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟเราอีกต่อไป ข้าไม่ได้ยินข่าวคราวของผู้พิทักษ์หลิงเทียนมาหลายปีแล้ว มิคาดจริงๆว่าการปรากฏตัวออกมาอีกครั้งกลับทำให้ทั้งลัทธิบูชาไฟเราต้องตกใจครั้งใหญ่คำไม่มีเสียงก็แล้วไป ร้องเพียงครั้งผ่านให้ผู้คนตกตะลึงกล่าวไม่ผิดจริงๆไม่มีเสียงก็แล้วไปร้องเพียงครั้งผ่านให้ผู้คนตกตะลึงสำหรับคนเก่งๆที่ปกติไม่ค่อยทำอะไรแต่พอทำอะไรขึ้นมาสักครั้งก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต เรียกว่าตอนนี้เหล่าศิษย์ทั้งอาวุโสหลายต่อหลายคนในลัทธิบูชาไฟขบคิดกันจนหัวแทบแตก แต่พวกมันก็ไม่อาจคิดออกได้ว่าไฉนผู้พิทักษ์หลิงเทียนของพวกมันถึงกระทำแบบนี้ อย่างไรก็ตามพวกมันมั่นใจได้เรื่องหนึ่ง ว่าต้องมีเหตุผลอันใดสักอย่างอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ ยิ่งไปกว่านั้น9ใน10ส่วนสมควรเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมันไปทำอะไรให้ผู้พิทักษ์หลิงเทียนไม่พอใจแน่นอน หาไม่แล้วคนไหนเลยจะกลายเป็นดูร้ายเกรี้ยวกราดกล่าวเรียกหาด้วยน้ำเสียงก้าวร้าวให้ไสหัวออกมาแบบนั้นซ้ำยังประกาศแยกตัวออกจากลัทธิบูชาไฟไม่ปงไม่เป็นผู้พิทักษ์อันใดแล้ว เกิดอันใดขึ้นกับน้องต้วนกันแน่ เกิดอะไรขึ้น ภายในลัทธิบูชาไฟด้านหลิวอวินกับหลิวมู่และคนอื่นๆที่เคยมีสัมพันธ์อันดีกับต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะงุนงงหลังได้ยินวาจารุนแรงดังกล่าวของต้วนหลิงเทียน พวกมันไม่อาจล่วงรู้ได้จริงๆว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามลองตะโกนเรียกหาท่านเจ้าลัทธิด้วยน้ำเสียงก้าวร้าวเช่นนั้น แถมยังประกาศแยกตัวออกจากลัทธิบูชาไฟเราอีกเกรงว่าคงทำให้ท่านเจ้าลัทธิขุ่นเคืองหนัก หลิวมู่หลิวอวินและอีกหลายๆคนอดไม่ได้ที่จะสับสน แน่นอนว่าพวกมันยังเป็นกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปของต้วนหลิงเทียนไม่น้อย เป็นธรรมดาว่าในเวลาแบบนี้คนที่มีสัมพันธ์อันดีกับต้วนหลิงเทียนย่อมเป็นกังวลแทนต้วนหลิงเทียน หากแต่ผู้ที่มีสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีกับต้วนหลิงเทียนหรือจะกล่าวว่าเลวร้ายตอนนี้สีหน้าพวกมันแลดูลิงเดมไปด้วยความยินดีนักหลังได้ยินวาจาโอหังทั้งสองรอบของต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนนั่นมันกล้าใช้วาจาน้ำเสียงเช่นนั้นเรียกหาท่านเจ้าลัทธิไม่พอ แต่มันกล้าประกาศแยกตัวและไม่เป็นผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟของเราอีกต่อไป หากมันยังเป็นผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาชาบูของเราแม้ท่านเจ้าลัทธิจะโกรธแต่ด้วยใจรักถนอมอัจฉริยะท่านยังสามารถให้อภัยมันได้เพราะอย่างไรมันก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเจ้า แต่ตอนนี้หรือหึหึ ต้วนหลิงเทียนข้าเกรงว่าวันนี้เจ้าจะดวงกุดแล้ว คนเหล่านี้ย่อมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้วนหลิงเทียนจะประสบเคราะห์กระทั่งตายไปได้ก็ยิ่งดี วันนี้ข้าต้วนหลิงเทียนขอประกาศไว้ณที่นี้อย่างเป็นทางการว่าตัวข้าได้ออกจากลัทธิบูชาไฟและไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป ตามพูดของต้วนหลิงเทียนยังคงดังก้องอยู่ในหูเหล่าผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟทั้งสี่ซ้ำไปซ้ำมาพานให้พวกมันอื้ออึงยากจะดึงสติได้อยู่นาน โดยเฉพาะผู้พิทักษ์เหลิงอิง มันไม่เคยคิด ว่าพอมันพูดจบคำต้วนหลิงเทียนจะประกาศออกมาแบบนั้นตรงๆเสียงดังฟังชัดว่าจะออกจากลัทธิบูชาไฟและไม่เป็นผู้พิทักษ์อีกต่อไป จังหวะนี้เหลิงอิงที่กำลังอื้ออึงยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหมดแรง เพื่อ มิใช่ข้าเพียงบอกว่าจะลงโทษเท่านั้นหรือไรแค่นี้เจ้าถึงกับต้องประกาศถอนตัวออกจากลัทธิบูชาไฟด้วย เจ้าเป็นอันธพาลหรือไง สารเลวน้อยหน้าตายนักเหลิงอิงโมโหแทบกระอักเลือดอดด่าในใจไม่ได้ มันคิดไปว่าที่ต้วนหลิงเทียนออกจากลัทธิบูชาไฟล้วนเป็นเพราะคำพูดของมัน แต่มันไม่ได้รู้เลย ถึงมันจะไม่พูดอะไรต้วนหลิงเทียนก็จะประกาศถอนตัวออกจากลัทธิบูชาไฟอยู่แล้วนั่นเพราะเขาได้รู้ถึงอีกฐานะของตัวและคงเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในฐานะผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟได้อีกต่อไป ตอนนี้เขาคือทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งแห่งเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ผู้สืบทอดหมอกพิรุณผู้นำแห่งเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ และเจ็ด ทวาราเที่ยงแท้ก็เป็นศัตรูกับสามลัทธิ ยังเป็นศัตรูที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกเดียวกันได้เช่นนั้นฐานะผู้นำของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เขาย่อมไม่อาจเป็นผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาได้ตามธรรมชาติหาไม่แล้วหากวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ล่วงรู้เข้าได้ตามมาหลอกหลอนเขาแน่ ผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้รุ่นนี้เป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟ เกรงว่าต่อให้ตายไปแล้วก็ต้องฟื้นขึ้นมากระอักเลือดสามถัง ผู้พิทักษ์หลิงเทียนเรื่องใหญ่เช่นนี้ท่านมิอาจล้อเล่นได้ ไม่นานผู้พิทักษ์สื่อเฟิงก็รู้สึกตัวมันหันมามองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนก่อนใดอื่นสีหน้ายังจริงจังนัก หลังงอวินกับชิงหัวดึงสติกลับมาได้เช่นกันทั้งคู่ก็พยักหน้าราวกับพวกมันทั้งคู่เห็นด้วยกับคำพูดของสื่อเฟิง สำหรับผู้พิทักษ์เหลิงอิงนั้นด้วยคิดว่าเป็นเพราะมันทำให้ต้วนหลิงเทียนเลือกจะประชดโดยการถอนตัวจากลัทธิบูชาไฟถึงแม้มันจะมีโมโหไม่น้อยแต่ก็คงกล้ำกลืนเอาไว้ไม่พูดไม่จา เพราะมันไม่ได้อยากให้ต้วนหลิงเทียนออกจากลัทธิบูชาไฟไปจริงๆด้วยพลังความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนหากออกจากลัทธิบูชาไฟไปจริงๆ ย่อมเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของลัทธิบูชาไฟอย่างแท้จริง และคราวนี้มันได้กลายเป็นคนบาปของลัทธิบูชาไฟแน่ที่บีบคั้นต้วนหลิงเทียนให้ออกไป มันไม่อยากแบกรับความผิดดังกล่าวไม่เต็มใจที่จะแบกรับ ล้อเล่น ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาหลังได้ยินคำของสื่อเฟิงจากนั้นค่อยกล่าวออกมาเสียงเบาผู้พิทักษ์สื่อเฟิงข้าไม่ได้ล้อเล่น วันนี้ที่ข้าต้วนหลิงเทียนกลับมายังลัทธิบูชาไฟเพราะข้ามีสองเรื่องที่ต้องกระทำหนึ่งคือออกจากลัทธิบูชาไฟอย่างเป็นทางการสองคือข้า ก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะทันได้พูดจบคำพลันถูกขัดไว้ด้วยเสียงหนึ่ง งั้นเหรอผู้พิทักษ์หลิงเทียนยืนยันจะออกจากลัทธิบูชาไฟแน่แล้ว พร้อมกันกับเสียงที่ขัดขึ้นก็ปรากฏร่างหนึ่งวูบมาหยุดเบื้องหน้าผู้พิทักษ์ทั้งสี่ประหนึ่งภูตผี เป็นชายวัยกลางคนร่างสูงและดูกำยำมาในชุดคลุมสีขาวลายปักเพลิงแดงมองไปก็คล้ายชุดของชนชั้นอาวุโสและศิษย์ทั่วไป เป็นธรรมดาว่าแค่คล้ายเท่านั้นเพราะลายปักเปลวเพลิงบนชุดคลุมขาวของมันนั้นไม่เหมือนผู้ใด หากมองให้ดีจะพบว่า ลายปักเปลวเพลิงบนชุดคลุมของชายผู้นี้ ตั้งแต่บนลงล่างมองแล้วเสมือนมังกรตัวเขื่องที่ม้วนพันรอบกายของมันเอาไว้ราวกับมังกรพิทักษ์ และถึงแม้ชายวัยกลางคนผู้นี้จะร่างสูงใหญ่และดูกำยำหากแต่ใบหน้าของมันกลับและดูตรงไปตรงมาไม่ได้หยาบกระด้างอะไร เรียกว่าท่วงท่าลักษณะช่างสง่าไร้ที่ติ หว่างคิ้วยั่งแผ่พุ่งบารมีอันน่าเกรงขามราวกับจะทำให้ทุกผู้คนต้องยอมสยบ ถังซวน เห็นชายวัยกลางคนที่เพิ่งมาถึงสองตาต้วนหลิงเทียนหดเล็กลงทันใดยังเผยประกายเยียบเย็นแล่นวาบ ลึกลงไปในใจยังบังเกิดโทสะอันร้อนแรงดั่งเปลวเพลิงปานจะแผดเผาได้ทุกสิ่ง ท่านเจ้าลัทธิ ขณะเดียวกันเมื่อเห็นว่าชายวัยกลางคนที่ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นใครเหล่าผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟทั้งสี่ก็เร่งประสานมือโค้งคารวะออกมาด้วยเคารพทันที เพราะชายวัยกลางคนผู้นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นถังซวนเจ้าลัทธิบูชาไฟ ธิดาเทพ แรกเห็นเคอเอ๋อที่ลอยอยู่ข้างกายต้วนหลิงเทียนสองตาถังซวนก็ลุกวาวขึ้นมาทันที เพราะสำหรับมันแล้ว ขอเพียงสตรีคนนี้กลับมาก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญอีกต่อไป และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆหลังจากเห็นเคอเอ๋อแล้วถังซวนก็หันไปมองจ้องยังร่างต้วนหลิงเทียนพลางกล่าวออกเสียงเบาผู้พิทักษ์หลิงเทียนข้าไม่คิดเลยว่าไม่พบกันไม่กี่ปี แต่สิ่งแรกที่เจ้ากระทำหลังจากกลับมายังลัทธิบูชาไฟไม่เพียงแต่จะเรียกหาข้าอย่างห้วนห้วนยังโอหังถึงขั้นสั่งให้ข้าไสหัวออกมา กล่าวถึงจุดนี้เสียงของถังซวนก็แข็งขึ้นไม่น้อย เพราะในสายตาของมัน ต้วนหลิงเทียนก็เป็นดั่งผู้พิทักษ์ตัวเล็กๆของลัทธิบูชาไฟเท่านั้นถึงพลังฝีมือจะดีแต่ก็ยังไม่มีคุณสมบัติมาตะโกนด้วยน้ำเสียงก้าวร้าวแบบนั้น ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่กล้าเรียกชื่อห้วนห้วนและสั่งให้มันไสหัวออกมาเลย นี่ประหนึ่งลูบคมหยามหมิ่นศักดิ์ศรีเจ้าลัทธิบูชาไฟของมันอย่างแรง แน่นอนว่าตอนนี้ในใจมันมากล้นไปด้วยโทสะจนทำให้บังเกิดจิตคิดฆ่าฟันอำมหิตแต่มันก็รู้ดีว่าตอนนี้ยังฆ่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้ ต้วนหลิงเทียนผู้นี้ได้ล่อลวงถึงขั้นพรากบริสุทธิดาไปแล้วนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายได้ล่วงเกินชายที่ประหนึ่งเทพเจ้านั้น มันทำได้แค่ควบคุมตัวต้วนหลิงเทียนเอาไว้และรอให้ชายที่ประหนึ่งเทพเจ้าผู้นั้นหวนกลับมายังระนาบโลกิยะแห่งนี้อีกครั้งถึงตอนนั้นมันจะส่งตัวต้วนหลิงเทียนไปให้อีกฝ่ายเพื่อที่อีกฝ่ายจะตัดสินชะตาชีวิตของต้วนหลิงเทียนด้วยมือตัวเอง เพราะมีเพียงมันกระทำแบบนั้นโทสะในใจของอีกฝ่ายจึงจะพอทุเลาลงได้ หากมันฆ่าต้วนหลิงเทียนไปโดยไม่ได้รับอนุญาตหลักก็เกรงว่าอีกฝ่ายคงเอาโทสะทั้งหมดมาลงที่มันแทน แล้วยังไง ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบคำถังซวนด้วยสีหน้าแย่เมย ในวาจาหาได้มีน้ำเสียงกังวลหรือความกลัวใดๆเจือไว้เพราะการปรากฏตัวของถังซวนแม้แต่น้อย ไม่กี่ปีก่อนเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของถังซวนกระทั่งทำได้แค่แหงนมองอีกฝ่ายอย่างอับจนทดท้อเพราะไร้ซึ่งพลังต่อกรใดๆหากทว่าไม่กี่ปีผ่านไปถังซวนเบื้องหน้าไม่ได้ต่างอะไรไปจากมดตัวกระจ้อย เซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยน นับเป็นตัวอะไรได้ ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้เขาได้ฆ่าเซียนอมตะเสพลสามทันที่มีพลังเหนือล้ำครึ่งก้าวเซียนอมตะมากับมืออาศัยเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ยังไม่บรรลุถึงครึ่งก้าวเซียนอมตะย่อมไม่อาจนับเป็นตัวอะไร กระทั่งไม่อาจอยู่ในสายตาเขาด้วยซ้ำ แล้วยังไง การตอบกลับด้วยน้ำเสียงไร้เรื่องราวของต้วนหลิงเทียนไม่เพียงทำให้ถังซวนตกใจเท่านั้นยังทำให้ผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟทั้งสี่อดตะลึงไปไม่ได้ ก่อนหน้านี้พวกมันพากันคิดไปว่าเพราะเจ้าลัทธิไม่อยู่ต้วนหลิงเทียนถึงได้กล้าโอหัง แต่พวกมันไม่คิดเลยว่ากระทั่งเจ้าลัทธิก็มาแล้วแต่ต้วนหลิงเทียนยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้สนใจเจ้าลัทธิของพวกมันแม้แต่น้อย มันคิดจะออกจากลัทธิบูชาไฟจริงๆ ครู่ต่อมาทั้งสี่ก็อดไม่ได้ที่จะคิดไปในทำนองนี้ ดี ดีมาก ที่ทาสบายๆของต้วนหลิงเทียนย่อมทำให้ถังซวนมีน้ำหยงไม่ต้องสงสัยสีหน้ายังเริ่มมืดดำคล้ำลง เพียงไม่พบกันไม่กี่ปีดูเหมือนความเชื่อมั่นของผู้พิทักษ์หลิงเทียนดูเหมือนจะยิ่งใหญ่กับฟ้า อย่างไรก็ตามข้ายังคงต้องขอยืนยันให้แน่ชัดผู้พิทักษ์หลิงเทียนเจ้าคิดถอนตัวออกจากลัทธิบูชาไฟไม่เป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป วาจาต่อมาขณะพูดแววตาที่ถังซวนใช้มองต้วนหลิงเทียนยิ่งมาก็ยิ่งดุดันยังคมกล้าประหนึ่งดาบราวกับถึงขั้นนี้แล้วหากต้วนหลิงเทียนกล้าพูดว่าไม่ดาบเล่มนี้จะฆ่าต้วนหลิงเทียนทันที และเมื่อถังซวนกล่าวถามจบคำเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็หันไปจับจ้องมองต้วนหลิงเทียนเป็นสายตาเดียวกันด้วยสงสัยว่าต้วนหลิงเทียนจะต่อเจ้าลัทธิของพวกมันอย่างไร อะไรที่ข้าเคยพูดไปแล้วข้าไม่ชอบพูดซ้ำ เผชิญกับคำถามซักไซ้ของถังซวนต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงเฉยเมยไร้เรื่องราว คำตอบนี้ทั้งน้ำเสียงและท่าทางของต้วนหลิงเทียนนับว่าทำให้หนังศีรษะของผู้พิทักษ์ทั้งสี่ด้านชาแล้วจริงๆเจ้าหนูต้วนหลิงเทียนเป็นบ้าไปแล้วหรือไร มันถือดีอันใดถึงได้กล้าทำแบบนี้ หรือไม่คิดว่าเจ้าลัทธิจะมีโมหลงมือฆ่ามันอย่างอำมหิต หากมันยังเป็นผู้พิทักษ์ของลัทธิบูชาไฟต่อให้ละเมิดธิดาเทพทั้งล่วงเกินเจ้าลัทธิก็ยังพอมีหนทางประนีประนอมแต่หากมันไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องล่วงงอเกินเจ้าลัทธิเอาแค่เรื่องพรากบริสุทธิดาเทพก็มากพอให้มันตาย คราวนี้มันตายแน่แค่ล่วงเกินธิดาเทพก็แย่แล้วยังกล้ายั่วโทสะท่านเจ้า จังหวะนี้เหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของลัทธิบูชาไฟรู้สึกว่าต้วนหลิงเทียนบ้าไปแล้วจริงๆหาไม่แล้วไฉนถึงได้ทำตัวก้าวร้าวราวอันธพาลต่อหน้าเจ้าลัทธิของพวกมันแบบนี้ เป็นธรรมดาว่าพวกมันยังคิดไปอยู่บ้างว่าต้วนหลิงเทียนอาจมีความมั่นใจในการกระทำแบบนี้ หากแต่พวกมันก็ปัดตกความคิดดังกล่าวแทบจะทันทีที่ผุดขึ้น เพราะพวกมันคิดว่าเป็นไปไม่ได้และเกินจริงเกินไป ต้องทราบด้วยว่าต้วนหลิงเทียนเพิ่งจะออกจากลัทธิบูชาไฟไปไม่กี่ปีเท่านั้น อาศัยเวลาเพียงไม่กี่ปีแต่ต้วนหลิงเทียนคิดจะมีพลังฝีมือเหนือกว่าถังซวนนั่นมันเรื่องเหลวไหล ดีดีดีมาก ถังซวนระเบิดคำดีออกมาถึง3 ครั้ง เสียงกล่าวมันยิ่งมายิ่งต่ำลงเรื่อยเผยให้รู้ว่าตอนนี้มันมีโมโหมากเพียงใด ครู่ต่อมาแววตาถังซวนก็กลายเป็นเยียบเย็นกล่าวคำผสานพลังเซียนต้นกำเนิดว่า ข้าถังซวนเจ้าวลัทธิบูชาไฟขอประกาศต้วนหลิงเทียนเนื่องเพราะมีความผิดฐานล่วงละเมิดธิดาเทพ เช่นนั้นมันจะถูกขับออกจากลัทธิบูชาไฟตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คำพูดที่ดังออกจากปากถังซวนคราวนี้ประหนึ่งฟ้าร้องก็ไม่ปานมันกึกก้องสนั่นไปทั่วทั้งลัทธิบูชาไฟ วูบวูบวูบ แทบจะทันทีที่ถังซวนประกาศคำออกมาสีหน้าผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟทั้งสี่ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก พวกมันรู้ดีแก่ใจ ทันทีที่วาจาดังกล่าวล่วงล้ำออกจากลำคอของถังซวนต้วนหลิงเทียนก็ถูกกำหนดให้ยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับลัทธิบูชาไฟและไม่อาจรับใช้ลัทธิบูชาไฟได้อีกต่อไป